ทำเอาคุณพ่อจินจรินทร์ ธรรมวัฒนะ ซึ่งเป็นสามีของหนิง ปณิตาเดือดจัดเลยนะคะ หลังอยู่ๆก็มีคนมาปลอมอินสตาแกรมส่วนตัวของลูกสาวอีกนะคะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย คือน้องณิรินเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยโดนนะคะ ซึ่งคุณหนิง ปณิตาก็เคยออกมาโพสต์เตือนไปแล้วรอบหนึ่ง พร้อมเตรียมหลักฐานไว้เอาผิดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่ไม่วายค่ะ ล่าสุดโดนอีกแล้ว งานนี้ทำเอาคุณพ่อจินทนไม่ได้นะคะ ต้องออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว และระบุว่าคนเรานี่ก็แปลกนะ กับเด็กก็ยังปลอมไอจีเขาแล้วบอกว่าอันนี้คือของจริง หน้าจุดๆๆจริงๆ ทางด้านแฟนคลับที่เห็นต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ค่ะ แล้วบอกคนอย่างนี้ต้องจัดการให้หนัก อย่าปล่อยให้คนไม่ดีลอยนวลดำเนินคดีเอาผิดไปเลย นอกจากนี้นะคะยังมีแฟนคลับบอกอีกว่าช่องจริงของน้องนั้นมีผู้ติดตามเยอะกว่านี้อีกเนาะใครจะไปเชื่อว่านี่คือของจริง
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ